วันนี้ก็เป็นตอนเย็นนะ ของวันอาทิตย์ ที่ 18 เมษายน 2547 นะ ขอให้เธอทั้งหลาย จงใคร่ครวญแล้วก็พิจารณา ตามความเป็นจริงดังนี้ว่า พระพุทธเจ้า ตรัสสอนให้เราได้เห็นว่าสังขาร มันเป็นของไม่เที่ยง เราจะหวังพึ่งสังขาร จะให้เราเป็นสุขนะอย่าหวัง สังขารที่เราเรียกว่าร่างกายนี้ก็ได้ เวลานี้มันดีเราก็อย่าคิดว่ามันจะต้องดีตลอดไป เวลานี้มันโปร่งก็จะหวังว่ามันจะต้องทำให้เราโปร่งตลอดไป ขึ้นชื่อว่าร่างกายหรือว่าขันธ์ห้าเนี่ยมันไม่แน่นอนเลย เวลานี้อารมณ์ดีก็อย่าหวังว่าอารมณ์มันจะดีตลอดเวลา คิดก็จะคิดดีตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นรูป ไม่ว่าจะเป็นเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ เธอก็จะหวังมันเลยว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เรารู้ตามความเป็นจริงว่ามันไม่แน่นอน นั้นเราไม่ต้องหวัง แต่สิ่งที่มันแน่นอนคือมันต้องตาย หวังได้เลย หวังใจได้เลยว่าความตายมันต้องเกิดขึ้น แต่มันจะเกิดไว้ขึ้นกับเราเวลาไหน เราจะออกจากมันไปเวลาใด ที่ใด จะด้วยอาการอย่างไร เราก็ยังคิดถึงสิ่งนี้ ไม่แจ้งนัก เพราะเราไม่ใช่ผู้ทรงฌาน แล้วก็ไม่มีญาณอย่างรู้ แต่เรารู้ตามความเป็นจริงว่า มันเกิดขึ้นกับเราแน่นอน และมันต้องเกิดขึ้นกับเราเดี๋ยวนี้ก็ได้ เดี๋ยวนี้มันเกิดได้ คำสอนที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเราจะได้ยินได้ฟังบ่อยก็คือเรื่องนี้ บ่อยมากที่ท่านพูด บ่อยมากที่ท่านสนทนาธรรม ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนท่านก็จะพูดสิ่งนี้บ่อย ก็เพราะอะไร ก็มันเป็นความเป็นจริงที่เราต้องเจอกันทุกเวลาหรือว่าทุกขณะจิตก็ได้ เราจะไปหวังใจมันไม่ได้เลย ว่าขันธ์ห้ามันจะดี มันจะทรงให้เราได้มีความสบายใจ หรืออย่าหวังว่าเวลาหน้ามันจะสบายใจ ไม่ต้องหวังอะไรเลย แต่เราสามารถจะหวังทำใจของเราให้ดีขึ้นนะหวังได้ ตราบใดที่เรายังไม่ทิ้ง หนทางแห่งการปฏิบัติถึงความพ้นทุกข์ตามที่องค์เสด็จพระทรงสวัสดีโสภาค ทรงตรัสแนะนำเอาไว้ ถ้าเราไม่ทิ้งนะ เราหวังใจได้ว่าสักวันหนึ่ง ใจเราต้องดีขึ้นกว่านี้ เราจะต้องเข้าใจสิ่งที่เราไม่เคยเข้าใจกว่านี้ เราจะต้องได้รับความสุขยิ่งกว่าที่เป็นในปัจจุบัน ในวันใดวันหนึ่ง และเราก็ผ่านเวลาอย่างนี้มานมนาน ต้องบอกว่านานนับชั่วเป็นอาสงไขยกับ หลายอาสงไขยที่ผ่านมา แต่การฝึกฝนจิตใจของเรา และได้พบองค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์แล้วองค์เล่า พระอรหันต์นับไม่ถ้วน ได้ยินได้ฟังพระธรรมเทศนาซ้ำๆอย่างนี้ ต้องเรียกว่าจิตมีสภาพจำเนี่ยมันคงจำแม่นแล้ว เพราะทุกคำสอนที่พระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ทรงแสดงพระธรรมเทศนา ก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันไป พระอรหันต์ทั้งหลายหรือพระอริยสาวกขององค์เสด็จพระบรมครู ก็แนะนำสิ่งนี้ก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันไป นั้นเธอทุกคนนะเป็นผู้ที่รู้มาก ก็กล่าวอย่างนี้ก็ต้องถูก เป็นผู้ที่ได้ยินได้ฟังมามาก ก็ใช่ เป็นผู้ที่ได้พบพระพุทธเจ้าหลายๆพระองค์มาแล้ว ก็ต้องเป็นอย่างนั้น พบพระอรหันต์ก็เยอะ ได้ถวายทานกับพระพุทธเจ้าได้ถวายทานกับพระอรหันต์ก็นับครั้งไม่ถ้วน และในทางตรงกันข้าม จิตที่เราฝึกมาย่ำแย่ ที่มันไม่ดึงใจไปทางกุศล กับหมกมุ่นแต่อกุศลมันก็พาเราไปเป็นสัตว์นรก นี่ก็นับไม่ถ้วน นำพาให้เราต้องมามีเป็นเปรตเป็นอสุรกาย เป็นสัตว์เดรัจฉาน ก็ต้องใช้คำว่าจำกันไม่ได้แล้วว่าเท่าไหร่ แต่เวลานี้ มันเป็นเวลาที่เรากำลังอาศัย สังขารคือร่างกายที่ ไม่มีอะไรเลยที่มันแน่นอนสำหรับเราแม้แต่นิดเดียว เธอต้องมีสติ เตือนตนอย่างนี้เสมอว่า เรากำลังอยู่กับความไม่แน่นอน ของสังขาร เราหรือว่าใครก็สามารถจะดับ ลมหายใจได้ทุกขณะ แต่สิ่งที่มันสร้างความแน่นอนในใจเราแน่ๆเลย คือเราไม่ต้องการทุกข์ ทุกข์นี่เกลียดที่สุด ผิดหวังก็เกลียดที่สุด เรื่องไม่ถูกใจตัวเองก็เกลียดมากที่สุด ต้องการสิ่งที่ดีที่สุด ต้องการความสุขมากที่สุด ทุกคนหวังอย่างนี้ ปรารถนาอย่างนี้กันทั้งนั้น และมันก็ทำให้เกิดขึ้นได้นะ ถ้าเราไปฝึกเอากับใจเรา สนใจแต่การฝึกฝนจิตใจของเราเป็นสำคัญ ก็จะทำให้ใจของเรานั้น สามารถจะพ้นจากความทุกข์ได้ และก็พบความสุขที่สุด พบสิ่งที่ปรารถนาที่สุด พบสิ่งที่ดีที่สุดที่ตนเองปรารถนา นั่นคือสิ่งที่เราหวัง และเป็นไปได้ แต่สังขารร่างกายมันหวังไม่ได้ และก็เป็นไปไม่ได้ที่เธอจะหวังว่ามันจะเป็นอย่างที่เราคิด ตัดสิทธิ์ไปเลยว่า เรื่องนี้ไม่ต้องไปหวังมัน ไม่ต้องไปพะวงพะวังอะไรกับมัน ไม่ต้องเอามาเป็นเหตุเป็นผลอะไร ที่จะทำให้เราน่ะ คงจะได้อย่างนั้นคงจะมีอย่างนี้คงจะเป็นอย่างโน้นเราคงจะได้มีความสุขเพราะได้เห็นได้มีได้เป็น กับไอ้เจ้าร่างกายของเรา และก็ร่างกายของคนอื่น อย่าไปหวังมันเลย สังขารมันถูกดำเนินไปตามแรงของ เศษของกรรม ที่หลวงพ่อท่านใช้คำว่าเศษของกรรม เศษของกรรมที่เป็นบุญ คือเศษของบุญให้ผล กับเศษของอกุศลกรรมคือบาปให้ผล สังขารร่างกายมันเป็นไปตามนี้ เพราะอะไรเพราะมันไม่มีชีวิต ร่างกายมันไม่มีชีวิตมันไม่มีจิตใจ มันไม่สามารถจะบังคับให้เป็นไปตามอะไรได้ มันก็ต้องเป็นไปตามกฎของมันคือเศษของบุญและบาป ใจเราเนี่ยเราสามารถจะบังคับใจเราให้ดีขึ้นได้ ถ้าเราไม่ประมาท ถ้าเศษของบาปมันมาครอบคลุมใจเราเมื่อไหร่ หรือว่าใจเรามันมีกำลังน้อย ยังมีสมาธิน้อย มีปัญญาก็น้อยตามนะ มันก็จะไปพะวงพะวังกับไอ้เจ้าร่างกายนี้เป็นเราเป็นของของเรา เมื่อร่างกายมันไม่แน่นอนร่างกายเขาไม่แน่นอนความคิดก็แปรปรวน ปรุงแต่งไปต่างๆนานา เหตุอย่างนั้นจึงเป็นอย่างนี้ทำอย่างนั้นจะเกิดอย่างนี้ไม่ทำไอ้นั่นจึงเป็นไอ้นี่ คุณทำไม่ถูก คุณทำผิด อย่างนี้ไม่ใช่ที่ใช่จะเป็นอย่างนี้ ความคิดมันแตกอะไรแหงไม่มีที่สิ้นสุด นั้นเธอต้องจำไว้ว่า ใจเราเนี่ยมันฝึกได้ เพราะมันเป็นของของเราที่หวังผลได้ แต่สังขารร่างกายเนี่ยมันหวังผลอะไรไม่ได้ แก้ไขอะไรมันไม่ได้ มันคือสิ่งที่ต้องรับผลแล้วก็คือเศษของบุญและบาปแล้ว แต่อย่าให้ใจของเราเนี่ยมันร่วม คิดไว้ว่ามันเป็นเราเป็นของเรา อย่าเห็นเอาใจของเราไปคิดร่วมมันว่านี่แหละ มันคือสิ่งที่เราจะต้องหวังได้ ผลลัพธ์ออกมามันก็จะทำให้เราเองนั่นนะทุกข์มาก ทุกข์เพราะเรายึดถือว่ามันแน่นอน คิดว่าสักวันหนึ่งจะต้องเป็นอย่างนั้นสักวันหนึ่งจะต้องเป็นอย่างนี้วันนี้จะต้องเป็นแบบนี้ สิ่งนี้จะต้องไม่เกิดขึ้นกับเราสิ่งนั้นเราต้องได้สิ่งนี้เราต้องมีเห็นไหมว่าใจมันหวังแล้ว ใจมันหวังเพราะมันคิดว่าร่างกายนี้มันเป็นของสมบัติของเรามันเป็นตัวเราแล้ว เธอฟังเราแนะนำเธอต้องค่อยๆคิดตามนะ ค่อยๆแยกแยะมันว่า อะไรที่เราทำได้ อะไรที่เราทำมันไม่ได้ ต้องให้เห็นชัดไปเลยว่า ส่วนไหนเราทำไม่ได้ ส่วนไหนเรายุ่งกับมันได้แล้วมีผล ส่วนไหนเราทำไม่ได้ไม่ต้องไปหวังผล อย่างนี้ชัดเจนไหม เธอต้องแยกมันออกไปเลยนะ ว่าร่างกายเนี่ยเราทำอะไรไม่ได้ และไม่ต้องหวังผลมัน ร่างกายมันก็จะดำเนินของมันไปตามวิถีทางแห่งบุญและบาป ที่ให้ผลกับมัน ไปตามอายุไขของมัน ไปตามเศษของกรรมที่เราต้องรับจนถึงที่สุด เมื่อกรรมให้ผล ก็ต้องตาย และความตายก็ต้องตายอย่างนี้นะกรรมบังคับให้ต้องตายแบบนี้ กรรมบังคับให้ต้องตายแบบนั้น แม้กระทั่งเวลาตายกรรมก็บังคับว่าต้องตายที่นั่นที่นี่ที่นู่น แต่เรามีบุญดีหน่อยแล้วก็นอนหลับตาย ถ้าบุญมันน้อยกรรมมันมากหน่อย เราก็คงไม่ได้นอนหลับตาย ก็จะมีความตายอย่างอื่นที่เข้ามาแทนเรา หรืออย่างหลวงพ่อพระโมคคัลลา ความตายขององค์ท่าน ก็ต้องถูกเขาทุบตีตาย เห็นไหมนี่เศษของกรรมนะ ไม่ใช่กรรมล้วนๆ เป็นแค่เศษเท่านั้นนะ พระอรหันต์ก็ไม่เว้น ดังนั้นสังขารเนี่ยมันไม่ใช่ของพระอรหันต์ แต่สังขารมันเป็นเรื่องของกรรม เป็นไปตามกฎของกรรมที่ต้องให้ผลกับมันแต่ใจเราเนี่ย มันสามารถจะหนีกรรมได้ เราหนีความคิดที่ดึงไปสู่ความชั่วได้ เราหนีความคิดที่จะไม่ให้มันตกอยู่ในอำนาจ ของความเศร้าหมองได้ เราหนีได้ ถ้าเราเข้มแข็ง หรือเราไม่ประมาทในชีวิตพยายามคิดแยกแยะมันตลอดเวลาว่า ไอ้นี่เราไม่ยุ่ง สังขารเราไม่ยุ่ง มันไม่แน่นอนอยู่แล้วไม่ต้องไปยุ่งมันอย่าไปหวัง ตราบใดมีสังขารร่างกายไม่ต้องไปหวังอะไร ที่มันจะเป็นไปตามที่เราคิดอยู่เสมอ แต่เราหวังใจเราเถอะ ว่าทุกลมหายใจเข้าออกเนี่ยเราสามารถจะทำให้ใจของเรา ดีขึ้นมาได้ทันที เหมือนอย่างที่องค์เสด็จพระชินสีบรมศาสดาทรงตรัสสอนเราทุกคนว่า สิ่งที่ผ่านไปแล้วก็แล้วไป อย่าตามเศร้าหมอง อย่าเอาความคิดไปคิดถึงมันอีก อย่าให้เราต้องหวนกลับไปตกนรกอีก ไปหมกไหมกับความคิดที่มันทำให้เราเร่าร้อนมาในกาลก่อนอีก ไม่ต้องไปดึงเรื่องอดีต ไม่ต้องดึงเรื่องที่ผ่านมาแล้วไม่ต้องไปย้อนบุพเพนิวาสานุสติญาณแล้วเราเอามานั่งคิดให้ทุกข์ใจอีก ถ้าจะย้อนขึ้นมาก็เป็นครูสอนให้เราได้เห็นว่านี่เป็นความโง่ของเราอันนี้ดี หรือว่าย้อนในสิ่งที่ผ่านมาแล้วแล้วคิดว่าเนี่ยเราไม่น่าโง่เลยเราไม่น่าแสดงอย่างนี้เราไม่น่าพูดแบบนี้เราไม่น่าคิดอย่างนี้ มันทำให้เราทุกข์แล้วไม่ได้อะไร ไม่ได้อะไรเลย นั่นเป็นเพราะเราไปหวังสิ่งนั้นสิ่งนี้ว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นจะต้องเป็นอย่างนี้ทั้งที่วาระของบุญมันยังไม่ให้ผล มันเป็นวาระของบาปมันให้ผล มันก็ไม่เป็นดังที่เราคิด บางทีเราไม่ทันจะคิดหรือไม่ได้คิดอยากให้เป็นอย่างนั้นแต่บุญมันให้ผล มันก็เกิดสิ่งที่เราคาดไม่ถึง ทำให้เรารับในสิ่งที่เราคาดไม่ถึง เรามีโอกาส ได้รับความสุข ได้รับสิ่งที่เราปรารถนา พอเข้าใจไหม งั้นเธอต้องแยกแยะอะไรทำได้ ต้องทำ อะไรที่ยุ่งมันไม่ได้ยุ่งไปก็มีประโยชน์คือขันธ์ห้า ตราบใดที่สังขารร่างกายยังมีอยู่อย่าไปยุ่งกับมัน ปล่อยมันให้เป็นไปตามกฎของธรรมดา กฎของธรรมดาที่มันให้ผลคือเศษของบุญและบาปที่มันให้ผลแต่เราเรื่อยไป ตลอดจนฝ่าจะหมดลมหายใจ นั่นเรายุ่งมันไม่ได้ แต่ใจของเราเนี่ย เราสามารถฝึกได้ บังคับได้ คอยที่จะเตือนใจเราได้ ตำหนิติเตียนตนเองได้ สั่งสอนมันได้ ยับยั้งไม่ให้มันคิดชั่วได้ เตือนมันว่าอย่าคิดแบบนี้อย่าทำอย่างนี้ การคิดอย่างนี้มันทำเป็นทุกข์อย่าคิด อย่านึกถึง อย่าตามนึกถึงสิ่งที่ผ่านมาแล้วผ่านแล้วผ่านไปเราเตือนได้ เราแนะนำมันได้ ถ้าเราไม่ยอมที่จะปล่อยให้ใจของเราเนี่ยมันอยู่ของมันโดดเดี่ยว หรือปล่อยให้มันเล่ร่อนไปในวัฏฏะสงสารโดยเราไม่ควบคุมดูแลมันเลย เราต้องคอยขนาบใจเรา คอยดูแลใจของเราว่ามันไปไหน นั้นสิ่งที่เราพูดแนะนำกับเธอวันนี้ ก็ต้องการให้เธอแยกแยะมันไปซะนี่กายนี่จิตนะ กายเนี่ยคือร่างกายเนี่ย ยุ่งกับมันเท่าไหร่ก็เปล่าประโยชน์ นะ เปล่าประโยชน์ มันเจ็บก็ต้องเจ็บ เราหลบแล้วเลี่ยงแล้วว่าจะไม่โดนไม่โดนมันก็ต้องโดน เหมือนอย่างพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเคยเล่าให้ฟังว่าถ้ารู้นะว่าอีก3 ปีข้างหน้าท่านจะป่วย เป็นโรคอะไร ท่านก็เตรียมปกป้องไม่ให้มันเกิด แต่ก็ไม่รอด ถึงเวลาก็ต้องเป็นไปตามนั้น เป็นจนได้ เห็นไหม ถึงเราจะมีญาณวิเศษว่าเบื้องหน้าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราทำใจไม่เป็นไม่ดึงใจให้มันพ้นไปเสีย สร้างแต่สิ่งที่เป็นกุศลเอาไว้และพยายามไม่ให้มันดึงเรื่องเก่าๆมาคิด โอกาสรอดพ้นน่ะมันมีบ้างแต่เศษของกรรมเล็กๆน้อยๆก็ยังต้องรับ ยกตัวอย่างคนบางคนเนี่ย มีเคราะห์ ถึงวาระที่ต้องมีอาการ ก็เรียกว่าถูกกระทบร่างกายอย่างแรงๆอาจจะเจ็บแรงหนักถึงขั้นต้องเข้าหามส่งโรงพยาบาล รู้นะ ว่าข้างหน้าจะต้องเป็นอย่างนี้ ก็ได้ทำบุญไว้ นะ สร้างพระเอาไว้ เพื่อไม่ให้ชีวิตของตนต้องเจออย่างนี้ แต่แล้วแต่รอดมันก็มีเศษกรรมเล็กๆน้อยๆคอยกระทบกระทั่งให้เจ็บให้โดนให้เจ็บเป็นผงเป็นแผลกระทบนั่นกระทบนี่ เก็บเล็กเก็บน้อยของมันไป จะบอกไม่โดนเลยไม่ได้ มันก็ถูกแต่มันไม่ถูกหนักเหมือนอย่างที่กรรมมันจะต้องให้ผลเพราะว่าบุญ มาช่วยพยุงเอาไว้ เหมือนกับว่าเราจะต้องไปถูกไฟเต็มๆเผาไหม้แน่เลยแต่มีคนยกตัวเราให้ลอยขึ้นไป แต่ความร้อนของไฟเรายังต้องรับ มันก็ร้อนแสบผิวแต่เราไม่ไหม้ไม่เกรียมเท่านั้นแต่มันแสบมากเหลือเกิน แล้วก็ถูกยกผ่านไป ผ่านกองนี้ไปผ่านกองนู้นถ้าเรามองไม่เห็นไฟข้างหน้า และเราไม่คิดจะทำอะไรให้เกิดกุศลเอาแต่มัวเมาชีวิตไปวันๆด้วยความประมาท เจอก็เจอเต็มๆตกไปในหลุมกองไฟเลย ข้อนี้ฉันใดนะ สิ่งที่มันเป็นธรรมดาเขาเรียกว่ากฎของธรรมดาอย่างหนึ่ง คือสังขารร่างกายมันเป็นไปตามเศษของกรรม จำไว้นะ ขันธ์ห้าถูกดำเนินเป็นไปตามเศษของกรรม ขันธ์ห้าไม่ใช่แค่รูป แต่มีเวทนาคืออารมณ์ มีสัญญาคือความจำ มีสังขารคือความคิดปรุงแต่ง มีวิญญาณคือสิ่งที่รับรู้ ทั้งห้าตัวเนี่ยมันวุ่นวาย แปรปรวนเปลี่ยนไปไปตามอำนาจเศษของบุญและบาปตลอดเวลาจนฝ่าจะหมด อายุไข แต่ใจของเรามันไม่มีวันหมดอายุไข จะกี่ภพกี่ชาติกี่อาสงไขยมันก็ยังติดตามเราไปตลอดเวลา เราอบรมสั่งสอนมันมากเท่าไหร่ เราก็จะได้มากเท่านั้น จากคนหยาบหยาบถูกอบรมสั่งสอนมากๆก็กลายเป็นคนละเอียด คือมีความคิดอะไรที่ละเอียดสุขุมรอบคอบมากขึ้นมีการยับยั้งชั่งใจมากขึ้นมีความอดทนมากขึ้น แต่บางคนไม่ได้ผ่านสิ่งนี้มาไม่ถูกอบรมสั่งสอนไม่รู้จักขัดเกลาจิตใจที่จะทำใจให้ดีขึ้นก็ปล่อยมันไป ชาติหนึ่งก็ปล่อยชาติสองก็ปล่อยชาติสามก็ปล่อยร้อยชาติพันชาติล้านชาติก็ปล่อย กี่อสงไขยก็ปล่อยมัน มันก็เหมือนเดิม ยังทุกข์เท่าเดิมคือทุกข์เหมือนที่เคยทุกข์นั่นแหละ นั้นขอให้เธอจดจำไว้นะ แยกมันให้ขาด ให้รู้จักว่านี่ไม่ใช่เรา นี่ไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องไปสนใจ มันไม่เที่ยง สังขารเป็นของไม่เที่ยงความตายเป็นของเที่ยง คือขันธ์ห้ามันตายแน่ ร่างกายตายแน่เราหวังได้เลยว่าแต่เราไม่รู้เท่านั้นว่ามันจะเกิดขึ้นกับเราเมื่อไหร่ แต่สิ่งที่เป็นใจของเราที่ไม่ใช่ร่างกาย เราต้องหวังผล พยายามที่จะเตือนตนมากๆนะ เพ่งโทษโจทย์ความผิดของตนไว้ให้มากเพื่อให้ใจของเรานั้นดีวันดีคืน ถ้าเราคิดว่าดีเสร็จแล้วมันไม่ทำต่อ คิดว่าจิตมันรู้แล้วมันก็ไม่คิดพิจารณาต่อไม่ทบทวน ไม่พยายามระลึกนึกถึงสิ่งที่เราเข้าใจหล่อเลี้ยงใจของเราให้พ้นจากความทุกข์เป็นระยะระยะไป นั้นถ้าเรามาประมาทแบบนี้นะมันไม่ใช่วิสัยของผู้ปฏิบัติ ผู้ปฏิบัติเขาจะต้องไม่ประมาท ในชีวิต ไม่ประมาทกับสิ่งที่ตนเองรู้และคิดว่านี่รู้แล้วดีแล้วเข้าใจดีแล้วเราทำได้แล้ว ไม่ต้องคิดมากแค่นี้เรื่องเล็กเรื่องน้อย เรื่องง่ายๆถึงเวลาทำได้ ประมาทเกินไป อย่าคิดเช่นนั้นนะ สังขารเป็นของไม่แน่นอน จำไว้ กรรมมันเข้ามาหาเราทั้งทางกายทั้งวาจา และก็ทั้งทางใจ มันสามารถจะทะลุทะลวงใจของเราเมื่อเราประมาท ทุกเวลา วันนี้ก็ขอแสดงให้เธอได้เข้าใจ ไว้แต่เพียงเรื่องนี้ ก็ขอให้เธอทุกคนจงได้ระลึกนึกถึง คุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ ที่ทรงโปรดเมตตาสงเคราะห์ให้เราได้มีโอกาส ได้มาประพฤติปฏิบัติ ได้มาฟังสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนเอาไว้ ทำให้เราได้เห็นหนทางในการที่จะคิด ที่จะพิจารณา ที่จะนำพาใจของเราให้ออกจากทุกข์ พ้นจากแดนการเวียนว่ายตายเกิดไป อย่างน้อยเราก็จะไม่ทิ้งเรื่องศีล ศีลจะต้องไม่ทิ้งจากใจเราไป ดีกว่านั้นเราก็จะไม่ทิ้งความระมัดระวังคือดูแลจิตใจของเราไว้อย่าให้มันคิดชั่ว หรืออย่าให้มันคิดไปเพ่งโทษโจทย์ความผิดของใคร ต้องหันมาเพ่งโทษโจทย์ความผิดของตนอย่างเดียว อย่างน้อยเราก็มีความรู้สึกว่าเราเนี่ยยังมีที่พึ่ง และมีพระรัตนตรัยยังเป็นที่พึ่งของใจเราอยู่ ตรงไหนตรงที่ความดีที่ท่านสอนให้เราปฏิบัตินั่นนะคือที่พึ่ง ธรรมทั้งหลายที่พระพุทธเจ้าได้ทรงโปรดสงเคราะห์นั่นคือที่พึ่งของเรา พระอริยสงฆ์ทั้งหลายที่ท่านสอนและทำความเข้าใจแห่งธรรมทั้งหลาย มาแยกแยะแจกจ่ายให้กับเราได้ยินได้ฟังธรรมเหล่านั้นน่ะคือที่พึ่งของเรา พระพุทธเจ้าก็ทรงพึ่งธรรม ทรงบูชาธรรม ทรงยกธรรมไว้เป็นสิ่งที่สูงสุด นั่นก็ขอให้เธอทุกคนก็จงได้ประพฤติปฏิบัติตามรอยเบื้องพระยุคลบาทขององค์เสด็จพระบรมโลกนาถครูบาอาจารย์สืบๆกันมา มีหลวงปู่ปานวัดบางนมโค มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานและก็นึกกราบขอบพระคุณท่านทั้งหลายที่เป็นเทวดานางฟ้า ที่ท่านอนุเคราะห์สงเคราะห์ช่วยเหลือเกื้อกูลให้เราได้มีความสุข เรามาได้ปฏิบัติที่นี่เราก็รับความสุขสบาย ถ้าท่านไม่เกื้อกูลเราท่านคงขัดขวางให้ใจเรารู้สึกไม่สบายใจและก็มีเรื่องเราเดือดร้อนมากมาย ทีนี้ทุกสิ่งทุกอย่างท่านก็พยายามคอยตรวจคอยดูแลคอยเอาใจใส่คอยปกป้องไม่ให้เราเกิดโทษเกิดอันตรายพยายามให้ใจของเราอยู่กับสิ่งที่เป็นกุศล ท่านพยายามทำอย่างมาก บุญที่เราได้ทำกัน2 วันผ่านมา ก็ขอให้ท่านทั้งหลายที่เป็นเทวดานางฟ้าและท่านผู้มีพระคุณณสถานที่นี้ก็ดี ท่านที่เป็นเทวดานางฟ้าที่เป็นพ่อเป็นแม่อยู่สวรรค์ทุกๆชั้นก็ตาม และแม้กระทั่งครูบาอาจารย์ทั้งหลายพรหมและพระอริยะทั้งหมด ขอท่านมาโปรดสงเคราะห์มาร่วมอนุโมทนา ในบุญที่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายได้ตั้งเจตนาประพฤติปฏิบัติธรรมกรรมฐาน อ้าว ก็เตรียมตัวอุทิศส่วนกุศลกันนะ